ไหนขอดูหน่อยฮะ โอ้ย โอ้โห โอ้ย เอาเรื่องเลยท่านผู้ชม เฮ้ย นู่น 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 อะไรอะ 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 อ้าว มีเสียงดิ้นท่านผู้ชม
สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านผม และสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะ อ่ะ วันนี้ช่วงเย็นผมก็มาหาใส่เบ็ดด้วยกันนะ ก็จะเป็นเบ็ดเหยื่อทากลิ้นหมาผมเอามา 20 หลังนะผมเนี่ย หมายก็จะเป็นคลองนะผม เป็นคลองน้ำขึ้นนะ อันนี้น้ำขึ้นรอบสองผมก็เลย อ่ะ เดี๋ยวลองดู มาน้ำขึ้นรอบสองอาจจะมีตัวให้รับชมกันบ้างนะผม <laughs> มา มาดูเหยื่อด้วยกัน เนี่ย เหยื่อเป็นทากลิ้นหมานะ เนี่ย นี่เลย ก็เดี๋ยวจะใส่เนี่ยตามคลองผมเนี่ย คลองก็จะเป็นคลอง ตรงนี้เป็นคลองแยกขึ้นมานะ เนี่ย น้ำจะไม่เยอะผมว่าปลาน่าจะขึ้นมาอยู่นะ นี่เลย ก็จะใส่ตรงเนี้ยฮะ ย้อนกลับไปข้างหลังสัก 20 หลังครับผม ก็จะลองดูว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า อ่ะ ไป ใส่กันเลย เหยื่อทากลิ้นหมาครับผม นี่ จะเป็นแบบนี้นะ นี่ นี่ครับผม ปลาช่อนชอบนะ นี่ เกี่ยวได้เลยนะ นี่ วันนี้ผมใช้ตัวเบ็ดตัวใหญ่หน่อย สักหน่อยหนึ่ง เนี่ย เป็นมาตัวเบ็ดมารุเซโก้ผม เบอร์ 18 เลยฮะ ตัวนี้ นี่ฮะ เกี่ยวครับผม เกี่ยวกลางเกี่ยวชาย นี่ฮะ นี่ฮะ แค่นี้เลย ไม่ยากผม ไป เนี่ย ตัดไปเลย โห หลวม นี่ฮะ ปักเหยื่อก็จะลงไปประมาณเท่านี้ฮะ เหยื่อไม่ถึงพื้นนะ นี่ฮะ แค่นี้เอง จบครับผม เฮ้ย เดี๋ยวผมขอลงให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน น่าจะมาดูเช้านะ ผมว่าผมจะปล่อยทีเดียวเลย <laughs> ดูเช้าทีเดียวเลย กลางคืนอาจจะไม่ได้มานะผม อ่ะ โอเคผม เรามาดูเบ็ดเราด้วยกัน ปักไว้ฝั่งเนี้ย 20 หลังผม โอ้ เช้ามามีตัวโดนอยู่ <laughs> เอาเช้านี้มีตัวโดนสักคันสองคันก็พอละ ดีใจแล้วผมเนี่ย ก็คือว่าช่วงเนี้ยน้ำมันลงฮะ ปลามันเลยไม่ค่อยห้าวเท่าไหร่ นี่ผม นู่นนู่นนะ นู่นนะ ผมเห็นนู่นนะ นู่นผม โอ้โห นู่นนะ นู่นนะ คันจมเลย อ้าว นู่นนะ <laughs> สวะติดอยู่นะ ไป ดูเลย ตัวใหญ่ขนาดไหนฮะ ยังไงครับ เรื่องการเนี่ยนะ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย นั่นไง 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 นี่ นี่ นี่ครับ ใหญ่ขนาดไหน อันไหนอ่ะ แน่ อันนี้ ให้ดูหน่อย ดูหน่อย นี่ นี่ โอ้ย เอาเรื่องอยู่ ได้ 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 ได้
ไหนขอดูหน่อยฮะ โอ้ย โอ้โห เอาเรื่องเลยท่านผู้ชม อยู่ไหมเนี่ย อยู่ อึ๊บ นี่ท่านผู้ชมนี่ นี่ โอ้ ได้การละ ได้การละ โอ้ ไหน ไปไหน โอ้ย ท่านผู้ชม โอ้ เสียวหลุดมากเลยท่านผู้ชม ไม่มีอะไรมาตักด้วย ฮึบ นี่เรียบร้อย ขึ้นเรือเรียบร้อยท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โห บอกแล้วถ้าโดนนี่ ตัวนี้ไซส์ประมาณครึ่งโลนะฮะ เนี่ย สวยเลย โอ้โห สุดยอด สุดยอด ไป ดูต่อ มาเป็นศอกแล้วเนี่ย ถ้ามาลงตอนช่วงใหม่ๆนะ ผมว่าดีเลยเนี่ย มาตัวหนึ่งนี่ก็พอแล้วเนี่ย ผมว่า เดี๋ยว แต่ยังไม่หมดนะ พอได้กินแล้ว สำหรับมื้อหนึ่งนี่พอดีแล้ว นู่นนะ ตรงนี้ก็เงียบ นู่นก็เงียบฮะ นี่สองคันนี้ก็เงียบ เดี๋ยวดูข้างในเนี่ย ข้างในมีสองหลัง เนี่ย ข้างในเนี่ย ถ้าลองเอาจั่นมาดักข้างในนะ ผมว่าแจ๋ว ดูลุ้นข้างในกัน เฮ้ย นู่น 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 อะไรอะ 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 อ้าว มีเสียงดิ้นท่านผู้ชม เอา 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 อะไรครับ เนี่ย ดูพื้นที่ท่านผู้ชม อย่างเงี้ยดักจั่นละแจ๋ว นี่ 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 อะไรครับ นี่ อะไร อะไร ขอดูหน่อย ไหน ตัวอะไรอะ ดิ้นจากๆ อยู่ เอาไปไหนอะ นี่บอกไปแล้ว โอ้ นี่ โอ้โห ตัวหน่อยเดียวเอง เอ้ย ตัวเล็กมากินก่อนตัวใหญ่หรือเปล่าเนี่ย ผมว่า นู่น โอ้โห ซัดเข้าไปกลืนเลยท่านผู้ชม ต้องกลัวหลุดแล้วอย่างเงี้ย ฮึบ โอ้ ดู <laughs> ตัวนี้สายจำแจว จำแจว เอ้ย เอา ไป โอเค ไม่มีโดนละ เห็นไหมเอ่ย โอ้ ผมว่าแล้วทำไมปลาช่งปลาช่อนทำไมมันถึงไม่ค่อยมี มันรังไอ้โดนี่ เนี่ย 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 ขยับปักเลย โอ้ สงสัยในกล้องจะมองไม่เห็นฮะ ผมเห็นลูกมันอยู่เนี่ย ยังแดงอยู่เลยครับผม แดงๆ ดำๆ ตัวนิดเดียวฮะ นี่ฮะ รังวาโดครับผม นี่ ผมปักเบ็ดไว้เนี่ย อยู่ใกล้ๆ เนี่ย ผมว่าแล้วไม่มีปลาอะไรเข้ามาใกล้เลย โอ้โห ตัวนี้อยู่นี่ <laughs> สุดยอดแล้วผมว่าแล้ว เอาไป เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานด้วยกัน โอ้ วันนี้บอกได้เลย ตัวก็ไม่เล็กนะฮะ <laughs> ไซส์นี้นี่ทำอะไรกินได้อะ โอ้ ทำได้หมดอะ <laughs> ใหญ่มาก ใหญ่ครึ่งโลนี่ถือว่าทำแป๊ะซะได้แล้วนะฮะ นี่ฮะ นี่กันเลย นี่ครับผม นี่ฮะ วันนี้ โอ้โห ดูไซส์ท่านผู้ชม <laughs> สุดยอด ถือว่าโอเคเลย ได้แค่นี้ก็พอใจแล้วฮะ นี่ฮะ ช่วงน้ำลงครับผม เป็นแนวทางสำหรับการหาอยู่หากินนะฮะ ก็ใช้ทากลิ้นหมาก็ได้ ใช้เป็นเหยื่อเป็น ถ้าเหยื่อเป็นช่วงนี้ก็จะคืองูก็จะกินหมดนะ ผมไม่แนะนำเลย <laughs> งูนี่คือกินเกลี้ยงหมดแน่ <laughs> แล้วก็ถ้าเราเป็นไส้เดือนปลาเล็กก็จะกวนนะฮะ เพราะปลาเล็กนี่ก็จะขึ้นมาที่น้ำตื้นๆนะผม เนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าเราจะให้ดีก็จะต้องเป็นพวกเหยื่อทากลิ้นหมา หรือเหยื่อไส้เดือน เอ้ย ไม่ใช่เหยื่อไส้เดือน เหยื่อหอยเชอรี่ เหยื่อหอยเชอรี่ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาเหยื่อหอยเชอรี่มาลองให้รับชมกันอยู่ อ่ะ ก็โอเค ก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม